สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Honda City นะครับโฉม จี เอ็ม สอง นะครับผม รถมือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊ส เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว V รถสภาพโดยรวมใช้งานได้เลยนะครับผม ภาษีหมดปีหน้าเดือนกุมภานะครับ ปี หกเก้า สีเงาสวยนะครับ รอบคันเลย ริ้วรอยก็มีบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานทั่วไปครับผม อันนี้ตัวประตูมีริ้วรอยนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงชายกันชนหน้านิดหนึ่ง โดยรวมสวยเลยครับสำหรับคันนี้ หาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังครับผม รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักใดๆนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ เล่มสมุดจดทะเบียนยังเป็นเล่มเดิมๆนะครับ คันนี้ไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเอง เข้าศูนย์ตลอดนะครับสำหรับคันนี้ จนถึงปัจจุบันก่อนที่จะขายออกมานะครับ เจ้าของเปลี่ยนไปเป็นรถไฟฟ้า คันนี้เจ้าของใช้งานน้อยมากๆ เฉลี่ยเห็นที่ลูกค้าแจ้งนะครับ ประมาณสักสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งครับผม ตัวยางเนี่ยปี ยี่สิบห้า นะครับ ขอบ สิบห้า เดิม ผมเปลี่ยนมาให้นะครับ ยางใหม่ป้ายแดงเลยใช้งานได้อีกยาวๆ สบายๆครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ตามปกติทั้งคันนะครับผม หมวดทะเบียนก็ยังเป็นหมวดเดิมๆนะครับ ย้ำอีกที คันนี้จะเป็นโฉมตัว V นะครับ ปี สองพันแปด เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวรับชมภายในกันต่อเลย ในส่วนของการ service เนี่ยล่าสุดลูกค้าก็มีการติดฟิล์มใหม่รอบคัน หุ้มเบาะหนังใหม่นะครับ ถึงแม้ลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็บำรุงรักษาอยู่ตลอดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกใบถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าบริการศูนย์นะครับ อยู่ที่สาขาแจ้งวัฒนะนะครับ จะเป็น Honda แจ้งวัฒนะนั่นเองลูกค้าก็เพิ่งเปลี่ยนหัวฉีดศูนย์นะครับ ไปไม่นานเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วครับ ใบเสร็จอะไรมีครบครับผม สี่หัวลูกค้าเปลี่ยนไปหมื่นกว่าบาทพร้อมกับแท่นเครื่องตัวใหญ่นะครับ สวิตถึงจริงๆ อันนี้เพจเดิมอะไรก็ยังอยู่นะครับผม อันนี้เหรียญกันกระแทกนะครับ อยู่ทุกจุดทั้งคันครับ ทั้งหน้าและหลังเลย เนี่ยฮะ นี่เลย หาอยู่ไม่ผิดหวังไม่เสียเวลาครับ นี่ครับ รถไม่เคยพลิกคว่ำอะไรใดๆนะครับ อาร์คเดิมอยู่ครบทุกจุดป่ะ เดี๋ยวผมพาไป test เช็คระบบไฟกันดูนะครับ ถ้าตกหล่นอะไรไปก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สอง หก หก ครับ รถจะจอดอยู่แถวๆสนามหลวงสอง ทวีวัฒนากทมนะฮะ ปึ๊บ เหมือนเดิมเลยวันนี้ก็มาใกล้มืดแล้วฮะ เนี่ยนะครับ ไมล์จะอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเอง ไมล์แท้เดิมเลยนะครับ อ่ะต้องเป็นใบนี้ อันนี้คือใบล่าสุดที่เข้าไป service ศูนย์มานะฮะ สักครู่หนึ่ง เดี๋ยวผมเอาทิ้งก่อนใบหนึ่ง เนี่ยครับ ศูนย์จะเป็น Honda แจ้งวัฒนะนะฮะ อ่าไม่ใช่แค่ใบถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ใบ service ศูนย์ใบ เสร็จรับเงินต่างๆเนี่ยอยู่ประมาณปึกหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู เล่มคู่มือ book service มีให้ครบนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้กระเป๋าคู่มือ Honda นะครับ พวก book service อะไรก็อยู่ในนี้หมดเลย เดี๋ยวผมเปิดไฟนิดหนึ่ง โอเค เนี่ยครับผม แล้วก็อันนี้เอกสาร service นะฮะ มีอยู่ประมาณเนี่ยครับ ปึกใหญ่ๆเลย ลูกค้าเก็บไว้หมดครับผม เพราะว่าบางทีลูกค้าจะได้ ตรวจเช็ครายการว่าซ่อม service อะไรไปบ้างนะครับ ไมล์เพียงเท่านี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องเกียร์อะไรเลยนะครับผม อยู่ในเกณฑ์ที่ดียางก็ใหม่นะครับ ช่วงล่างก็ดีอยู่นะครับผม พวก central lock อะไรก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยฮะ โอเค เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมปรับทิศทางการมองเห็นกระจกไฟฟ้าก่อน ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตัวนี้ตัว V เนี่ยตัวเบาะก็สามารถปรับคันโยกสูงต่ำได้นะครับผม นี่ฮะ นี่เลย สามารถปรับโยกสูงต่ำได้นะครับ อันนี้ปรับเอนนะครับผม โอเค ไม่เคยติดแก๊สนะครับสำหรับคันนี้ อ่ะสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดู สตาร์ทนิ่มๆทีเดียวติดเลย ไม่ต้องลากยาวใดๆนะครับ อาจจะมืดไปนิดนึงนะครับผม แต่รถโดยรวมสวยเลย เบาะก็หุ้มมาใหม่ฟิล์มก็ติดใหม่นะครับผม หัวฉีดใหม่แท้ศูนย์นะครับ ดูแลถึงจริงๆสำหรับคันนี้กุญแจมีมาให้ ตอนนี้อยู่ที่ผมหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็วันนี้ลูกค้าส่งเพิ่มเติมมาให้หนึ่งดอกเป็นกุญแจรีโมทเหมือนกันครับผม แอร์เย็นปกติเลย เจ้าของเนี่ยก็เพิ่ง service แอร์มาไม่นานนะครับ เพราะว่าเห็นเจ้าของบอกว่า service ศูนย์เนี่ยค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงลูกค้าก็ service ข้างนอก ใช้งานได้ปกติเลย เย็นเจี๊ยบ เพราะว่าผมเห็นใบรายการที่ศูนย์เสนอศูนย์เสนอมาคร่าวๆอยู่ที่ประมาณหมื่นปลายๆรุ่มสองหมื่นนะครับผม มีอะไรอีกเนาะกระจกไฟฟ้าเนาะเช็คอย่างเออโอเค นี่นะฮะอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ตัวนี้ตัว V ก็จะมีกระจกที่บังแดดด้วยนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ถ้าเป็นตัว S มันจะมีกระจกแค่ฝั่งเดียว ถ้าเป็นตัว V ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีสองฝั่งนะครับผม โอเคปะเดี๋ยวผมพาไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับอ๋อพวกวิทยุอะไรก็ติดปกตินะฮะ โอเคปะ เดี๋ยวพาไปรับชมห้องเครื่องกันต่อเลย พวกระบบไฟอะไรก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ความร้อนก็ไม่มีปัญหาใดๆเลย รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักใดๆนะครับผม เราชมมุมกว้างกันก่อนนะครับ แบตเตอรี่ถ้าผมดูวันเดือนปีไม่ผิดก็เหมือนเพิ่งเปลี่ยนไปไม่นานเนี่ยครับผม ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม ก็ยังคงอยู่ในสภาพที่ดีครับแบตเตอรี่ เนี่ยครับแท่นเครื่องตัวล่าสุดที่ไปเปลี่ยนมาก็จะเป็นตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ก็เดินเรียบนิ่งเงียบเลย เครื่องยนต์ไม่มีควันไม่มีไอนะครับ ในส่วนของเหลวเนี่ยลูกค้า service ศูนย์ตลอดนะครับผม จนถึงระยะสุดท้ายก่อนที่จะขายออกมานะครับ ฝากระโปรงก็ยังเป็นบานหน้าบานเดิมนะครับผม เนี่ยครับ ฝากระโปรงก็มีแกะ service มาเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานครับ เล็กน้อยมากๆ เพราะว่าแก้มข้างก็ยังเดิมอยู่ครับ ไม่มีรอยแกะนะครับผม โอเค อาจจะไปไวนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะมืดแล้วนะครับผม เครื่องยนต์ก็เดินเรียบนิ่งเงียบเลย เพราะว่าหัวฉีดใหม่สี่หัวครับผม นิ่งๆเลย อ่ะ พัดลมแอร์ตามธรรมเนียมเลย ฟึบ เออ พัดลมแอร์รู้สึกว่าเจ้าของก็เพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะครับ เนี่ยครับ พัดลมก็หมุนเงียบๆนิ่งๆเลย ไม่มีเสียงกรอบแกรกกรอบแกรกใดๆนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปรับชมในส่วนของด้านท้ายกันต่อ เดี๋ยวผมดับเครื่องไปก่อนแล้วกัน พวกระบบไฟ central lock จากรีโมทเนี่ยก็สามารถกด เอ่อ ล็อกปลดล็อกได้ตามปกตินะครับผม ระบบสมบูรณ์ทั้งคันครับ ล้อไมล์เพียงแค่หนึ่งแสนเอ้ยไม่ใช่หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันเท่านั้นเอง ไมล์แท้เดิมเลย จะเป็นนึกราคาขาย <laughs> เนี่ยครับผม ท้ายก็เดิมๆนะครับผมไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นแม่แรงแล้วก็กาวแนวท้ายก็เดิมๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าพอเห็นไหมพอดีมันมืดนะฮะต้องขออภัยด้วย แต่ท้ายเดิมๆเลย กาวแนวท้ายก็เดิมครับ แต่อาจจะมืดไปนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็จะเป็นสี ครีมโตเกียวแบบนี้เลย โอเค อันนี้ล้ออะไหล่แม่แรงนะครับ เครื่องมือลูกค้าตอนที่เคลียร์รถก็เอาลงไปด้วยครับ ลูกค้าส่งมาให้พร้อมกุญแจนะฮะ ของถึงผมน่าจะประมาณพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของระบบล็อก central lock อะไรนะครับ ใช้งานได้ปกติเลย คู่มือการใช้งานกระเป๋า Honda ต่างๆ มีครบนะครับ ใบถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย สมมุติถ้า ตั้งแต่ใช้งานถ่ายไปประมาณ ยี่สิบ รอบเนี่ย ก็มีใบอยู่ประมาณสักสิบกว่าๆเลย ลูกค้าเก็บไว้หมดครับ โอเค นี่ฮะกุญแจตอนนี้อยู่ที่ผมหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าส่งมาให้เป็นรีโมทเหมือนกันอีกหนึ่งดอกนะครับ พร้อมกับ อุปกรณ์ขันล้อนะครับผมยังไงฝากไปด้วยครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สอง หก นะครับผม รถอยู่แถวๆสนามหลวงสองกทมนะครับ ขอบคุณมากครับ